อีกแล้วครับ หลังอยู่หันถอนครับ รู้สึกว่าปลาตัวใหญ่อยู่ ถอนเบ็ดไปเลย หาก็บ่เห็นครับ จำได้ว่าใส่หันอยู่ครับ เอามาเอาตัวนี้กันแล้วครับ นี่ครับ นะ เห็นไหม โอ้ย เสียดายตัวถอนเนาะครับเนาะ ปักแน่นอยู่ คือถอนเนาะ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวใดถอนไปก็ถือว่าบ่ถึงทันถึงฆาตมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อน เอา ปลาช่อนตัวงามอยู่ครับ โอ้ แต้มแรกแหกหมานครับ แต้มแรกแหกหมาน เอา หลังนี้โดดอีกแล้วครับ อีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยว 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 โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ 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 ปลาค่อตัวบักงามเลยครับ โอ้ย พุ้น พุ้น โอ้ย โอ้ ขึ้นมาเมินครับ เอา เนี่ยครับ โอ้ ตัวงาม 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 ตัวใหญ่ครับ เต็มกำเลยครับ เต็มกำเลย ครับ ปลาดุก โอ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานครับ พบกับนั่นหนองไฮคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากิน พามาใส่เบ็ดครับ อยู่ห้วยลำเตา บ้านหัวช้าง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตะกี้หมายตะกี้อยู่ทางพุ้นครับ อยู่ทางไกลๆ ทางพุ้น บัดนี้มาใส่ทางนี้ ขึ้นมาอีกล็อกหนึ่งครับ เป็นหมายเก่าแต่ว่าคนละล็อกกันครับ เบ็ดที่ใส่มื้อนี้ก็ เบอร์16คือเก่าครับเบอร์16คือเก่า เบอร์16เหยื่อที่ได้มื้อนี้คือ เหยื่อฮวกครับ <laughs> ก่อนที่ชมก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องใส่เบ็ดใส่แงบแบบอีสานนี่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณผู้ติดตาม บ่ว่าสิเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่เนาะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณที่สุดเลยครับ ขอบคุณจากใจครับ ขอบคุณมากครับ หาเขาให้
ลาบปลาลาบงัว
ย่าพ่อปูก่อนเอา
มาถวายเนี่ยพ่อใหญ่เด้อมันมาให้ลูกหลานมันไปกินไปท่าน เต็มของหล่นกระทั่งกับวันกับสองมากันสี่คนให้มันทุกคน อย่าให้ผิดหวังพ่อใหญ่มาขอย่าพ่อใหญ่เด้อเอาให้มาสัน ลูกหลานจะไปเวียนทางพี่วัดให้
ครับมาฮอดแล้วๆก่อนสิไปใส่เบ็ดเลยหาข้าวลงสู่กันกินครับ หรือว่ามากินข้าวปลา เอา มีอย่างแน่นี่ แกงหน่อไม้
เปิดเอาไว้ ฉันมาเปิดนี่แล้วนะ
ปลาแดกบอง
มองปลามองปลา
บองปลา
ลาบงัว
มาได้บองไหมใส่ใส่
ลาบงัวเอา ผักแตงโอ้ผักก็หลายครับ
อะไร
ปลาหัวตัดก็มี อันนั้นมันปลาแดกบองติน่ะ
ว้ายของแท้ครับนี่
ของแท้ของแท้อันนี้ทอดอย่างนี้ทอดอย่างนี้นี่ทอดปลาทอดงัว
แมงดา
ปลาทอดทอดดอก้
โอ เอา ในช่วงนี้ก็สิ
จะคนจะคนเอาเก็บมาได้
แนะนำไปสักเกินครับแนะนำเอา ผู้อยู่ทางนี้ผู้หมวดวันลบครับผู้หมวดวันลบ
อ้าวสวัสดีครับ ครับหมวดลบ จ้าลบใส่เบ็ดเมดปี
หมวดลบใส่เบ็ดหมดปีครับ
ลูกเมียสิยากปานใดก็สร้าง
ผู้ต่อมาเสือสีแดงครับ
เอาสวัสดีครับ
จำกันได้บ่ครับ หมวดชายหนองบึงครับ
โดนมาเท่านึง
เพิ่นบ่ได้มาร่วม2-3ไฟ
ชายหนองบึง
เพิ่นหัวจะได้มา นี่หมวดชายหนองบึง
ครับ
ผู้นี้ครับ ผู้กำลังสิเกี่ยวมาเงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้น
อันนี้ของแท้ มาจาก
ของแท้ครับ
ของแท้
เสือแอนดอนดำเกิง
หนองไห้
เสือแอนหนองไห้ครับหนองไห้ เอาครับบัดนี้ก็ดี นั่งกินข้าวนำหมู่สักกันครับบัดนี้มื้อนี้มานำกัน4คนนะครับ วันนี้อ้ายมา4คนครับอ้ายมา4คนเอากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันนะครับ
นี่
FC ทั้งหลายกินข้าวนำกัน
แค่นี้
ครับสองหลังแรกก็สิใส่นี่แหละครับ สิใส่นี่หลังหนึงกับไปใส่พุ่นหลังหนึงครับ เดี๋ยวไปใส่พุ่นก่อนครับ ครับใส่หลังนี้เป็นหลังแรกครับ หลังที่สองครับ หลังที่สองก็สิใส่นี่ละ ครับ หลังที่สามก็สิใส่นี่แหละครับ หลังที่สาม หลังที่สามครับ เสียบเหยี่ยวฮวกครับ นี่แหละครับ ตัวฮวกแล้วก็เสียบกกหางแล้วนี่แหละครับ มันสิอยู่ลักษณะนี้ครับ เสียบแล้วสิอยู่ลักษณะจังซี่
เปลี่ยนใจแล้วเนาะ
ฮะ อันนี้ก็สิเสียบลงนี่แหละครับ
เปลี่ยนใจแล้วบ่ครับ
ครับ หลังต่อไปก็สิใส่ไปนี่แหละครับเนี่ย ผู้หมวดเพิ่นเริ่มแล้วครับ เพิ่นเริ่มจากนี้ แล้วก็สิไปทางนั้นครับ คนละฝั่งคู่ขนานกันไปนี่แหละครับ ผู้หมวดวัลลภ ทางพุ้นก็แม่นผู้หมวดชายหนองบึงครับ เสือแอนครับพุ้น พุ้นหมดไปทางพุ้นเหรอ เอา เดี๋ยวสิใส่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเด้อ ครับ หลังที่สี่ที่ห้าก็สิใส่ไปนี่แหละครับเนี่ย ครับ หลังที่หกที่เจ็ด ใส่ต่อไปนี่แหละครับเนี่ย ครับ บัดนี้ก็สิขอใส่ไปให้แล้วซะก่อนเนาะครับ ใส่มาแล้วเจ็ดหลังแปดหลัง ก็สิใส่ต่อไปนี่ นำฝั่งคลอง นำฝั่งห้วยไปนี่แหละครับ ทางฝั่งพุ้นเป็นผู้หมวดครับ ผู้หมวดวันลบกำลังทยอย <laughs> พูดเพิ่นยกมืออยู่ครับ เออ มันหมานเด้อ มันหมาน มันหมาน เอา ใส่มา ใส่มา นี่ก็สิใส่ไปนี่แหละครับ เอา คนละฝั่ง เอา ขออนุญาตเด้อครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดให้มันแล้วก่อนครับ จั่งมาติดตามกันบัดนั้น จั่งมาลุ้นนำกันว่าสิได้มีแต้มมีโตจั่งใดเนาะครับเนาะ เอา ครับ ใส่มาฮอดหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายพอดี เบ็ด 100 กว่าหลัง หลังนี้เป็นหลังสุดท้ายเนาะครับ ใส่มาฮอดนี่ล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างกลับคืนครับ ย่างกลับคืน ย่างไล่กลับคืน หาเบิ่งเหยื่อเบิ่งหยัง ถ้าตัวใดมีแต้มมีโตก็สิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ เดี๋ยวนั่งเซาเมื่อยจักคราวก่อนครับ แล้วก็สิย่างกลับคืน ถือว่าเป็นการยามนำไล่เบิ่งเหยื่อไปนำครับ จั่งมาติดตามนำกันครับ จั่งมาลุ้นนำกันเนาะครับ ว่าสิได้มีแต้มมีโตจั่งใด ปลาดุกใหญ่ ปลาค่อใหญ่สิมีหลายส่ำใด มาลุ้นนำกันครับ <coughs> ยามต่อมาเรื่อยๆครับ <coughs> ประมาณ 10 กว่าหลังแล้วล่ะ หลังนี้ก็เหลือเหยื่ออยู่ครับ <coughs> หลังนี้ก็เหลืออยู่ เอา หลังใดมีอาการหรือหลังใดถืกก็จั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้ย่างยามนำกันซะกันครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มายามเบ็ดนำกัน <laughs> ผู้เพิ่นไปทำงานอยู่กว้างอยู่ไกล เพิ่นบ่ได้ใส่เบ็ดนำเฮา เพิ่นก็สิคิดฮอดบรรยากาศจั่งซี้อยู่ดอกครับ บรรยากาศของการใส่เบ็ด เป็นการหากินตามธรรมชาติ ใส่เบ็ดอยู่นำห้วยหนองคลองบึง หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของชาวอีสานเนาะครับเนาะ นี่ก็เหลืออยู่ครับ ดิ้นดีๆอยู่ ฮวกยังมีพระชนม์ชีพดีๆอยู่ <laughs> หลังนี้ก็เห็นอยู่ครับ หลังนี้ก็มีเหยื่ออยู่ เดี๋ยวจั่งนั่นเนาะครับเนาะ ถ้ามีแต้มมีโตจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอยาม ขอไล่ไปกลับไปซะก่อนครับ ช่วงนี้ หลังนี้หมูบเลยครับ หมูบเลย โอ้ นั่นเห็นตัวปลาอยู่ครับ เห็นตัวปลาอยู่ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเบิ่งครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมา ครับเนี่ย ตัวสวยอยู่ โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนตัวสวยอยู่ครับ <laughs> นี่ ตัวสวย เอา นี่ครับ แต้มแรกของมื้อนี้ครับ แต้มแรกของรอบนี้ โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ เอา โอ้ ผู้ลางคนว่าอย่าให้แกะ อย่าแกะปากต่อพะนะว่า โอ้ย มันอดบ่ได้ครับ <laughs> ต้องขออภัยหลายๆ เอา เก็บครับ เก็บ หลังนี้ก็จุ่มคือกันครับ หลังจุ่มคือกัน โอ้ย ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ ถืกอยู่ มีปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่ เอา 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวปลาขึ้นไปครับ โอ้ ปลาช่อนครับ <laughs> ปลาช่อน ปลาช่อนอีกแล้ว ปลาช่อนอีกแล้วครับ อุ้ย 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 โอ้ย <laughs> เลยสิหลุด อันนี้ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ตัวไข่อยู่ พอได้ทำน้ำพริก ลุงเนตรพาว่า <laughs> พอได้ทำน้ำพริก เอา งามอยู่ครับ เอา ปลดครับ ปลด อีกแล้วครับ หลังอยู่หั้นถอนครับ รู้สึกว่าปลาตัวใหญ่อยู่ ถอนเบ็ดไปเลย หาก็บ่เห็นครับ จำได้ว่าใส่หั้นอยู่ครับ เอา มาเอาตัวนี้ก็แล้วกัน นี่ครับ ฮะ เห็นไหม โอ้ย เสียดายตัวถอนเนาะครับเนาะ ปักแน่นอยู่ คือถอนเนาะ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ตัวใดถอนไปก็ถือว่าบ่ถึงทันถึงคาดมันเนาะครับเนาะ เอา ตัวนี้ก็งามอยู่ดอกครับนี่ เอา ว่ามันกินเลิกส่ำติบัดนี้ คันกินเลิกสิได้ตัดเข้าเนาะครับเนาะ คงสิได้ตัดเข้าอยู่เลยล่ะครับนี่ เอา ขอเก็บเด้อครับเด้อ มายามเบ็ดรอบแรกครับ ยามมาแล้วประมาณจัก 20 หลัง โห ที่มาพ้อหลังนี่ครับ หลังนี้ หมูบเลยครับ หลังหมูบเลย เดี๋ยวสิเบิ่งปลากันครับ ปลามันจะอยู่อยู่นะ โอ้โหมีอยู่ครับมีอยู่ มีอยู่ครับ เป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อน เอา ปลาช่อนตัวงามอยู่ครับโอ้แต้มแรกแหกหมานครับแต้มแรกแหกหมาน เอา เดี๋ยวขึ้นมาปลดครับ แต้มแรกแหกหมานนะตัวงามอยู่หรอกครับนี่ตัวงามอยู่ เอาปลดครับปลด ครับหลังนี้มีอาการครับ มีอาการอีกแล้วเอาดึง เดี๋ยวขึ้นมามึงครับขึ้นมามึง ดึงอยู่นะ โอ้ นี่ครับมีปลาอยู่ นี่ครับ ปลาคอครับปลาคอ เป็นปลาคอครับ ตกไข่แน่อยู่ พอได้ทำน้ำพริกอยู่นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวปลดเลยนะครับ ปลดเลยครับปลดเลยครับ หลังนี้ถืออยู่ครับ ถืออยู่ถือเห็นหอดตัวปลาเห็นหอดตัวปลา เอา นี่ครับ เห็นปลาอยู่ครับเอาขึ้นมาปลดครับเอาขึ้นมาปลด โอ้ นี่ครับ เป็นปลาคอ ตัวพอปนนี่แหละครับ เอาปลดครับปลด หลังนี้ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว นะเอาเหมือนกัน รุ่นกันปลาดุกหรือปลาคอมาเบิ้ง โอ้เป็นปลาคอครับ ปลาช่อน ตัวซ้ำกันกับตัวหันเลยครับ <laughs> ปลาช่อนปลาช่อน ตัวพ่อปนนี่แหละครับ เอาเก็บครับ หลังนี้โดนอีกแล้วครับถืออีกแล้วถืออีกแล้ว โอ้ เดี๋ยว โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อ โอ้ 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 ปลาค่อตัวบักงามเลยครับ โอ้ย พุ้น พุ้น โอ้ย โอ้ ขึ้นมาเบิ่งครับ มาเบิ่งทางเทิง มาเบิ่งทางเทิง เห็นบ่ครับ โอ้ เอา นี่ครับ โอ้ ตัวงาม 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 ตัวใหญ่ครับ เต็มกำเลยครับ เต็มกำเลย เอา เนี่ย อุ้ย ทอแขนเลยครับ ทอแขนเลย เอา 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 โอ้ ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ใหญ่ที่สุดของรอบเนี่ย เอา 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 หมานๆ เด้อ ได้ตัวใหญ่หลายๆ เด้อ หมานๆ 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 เอา เก็บครับเก็บ หลังนี้ถึกแล้วครับ ถึกอีกแล้ว อุ้ย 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 ปลากดครับ ปลากด เอา ครับ ปลากด เอา โอ้ เอาขึ้นก่อนครับ ปลากด ปลากด ปลากดตัวไข่อยู่ครับ ปลากดตัวไข่อยู่ เกือบสิ 4 ทุ่มแล้วครับ ยามเบ็ดรอบที่สอง ได้มาแล้วปลากดตัวหนึ่ง <laughs> ท่านได้อีกอยู่ครับ <laughs> สิเป็นยังไงน้อตานี่ นี่ก็เหยื่อเหลืออยู่ครับ เอา ยามไปเรื่อยๆ แต้มที่สองของรอบ ยามรอบที่สองครับ แต้มที่สอง เอา ดึงอยู่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก อุ้ย ครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก โอ้ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ ปลาดุก เฮ้ย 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 นี่ครับ ปลาดุกตัวงามอยู่ครับ โอ้ ปลาดุกใช้สวย เอา ตัวงามอยู่ครับ โอ้ พอได้ลาบอยู่ พี่น้องเอ้ย พอได้ลาบอยู่ แต้มที่สองของรอบกู้ครับ 4 ทุ่มกว่า เอา แต้มตัวนี้งามอยู่ครับ ปลาดุก เอา ปลดครับ ปลด เก็บ หลังนี้ก็มีอาการครับ เบ็ดจมเลยครับนี่ เบ็ดจมเลย โอ้ โอ้ เห็นตัวปลาอยู่ครับนี่ โอ้ สงสัยสิตายแล้วครับเนี่ย โอ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ นี่ครับ ปลาดุก ตัวไข่อยู่ครับ ปลาดุกก็ได้ แต่ว่าตาย โอ้ย เสียดาย เสียดาย เอาไปเฮ็ดแห้งกินได้คือเก่าครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก มา เอา เก็บครับ เก็บ บัดนี้ก็สิขออนุญาตนอนพักผ่อนสักคำจักหน่อยเนาะครับ 5 ทุ่มกว่าแล้ว เต็นท์ไผเต็นท์มัน เต็นท์นี่คือผู้หมวดวัดลบครับเนี่ย เต็นท์นี่ก็นั่นหนองไฮ เต็นท์นี่ก็ของเสือแอนครับ ดอนดำเกิง ดอนดำเกิงเขาไปนอนแล้ว นี่ก็ที่เขาไปพักผ่อนอยู่ในนี่แหละครับ ตี 3 จังสิไปกู้เบ็ดครับ ตี 3 สิไปกู้เบ็ด ผู้หมวดชายหนองบึงเพิ่นก็สินอนอยู่เปทางพุ้นที่เพิ่นนอนเป เพิ่นบ่มี เพิ่นบ่กางเต็นท์ เอา ขออนุญาตพักผ่อนก่อนเด้อครับ พี่น้อง เวลาตี 3 กว่าๆ ครับ มากู้เบ็ด รอบสุดท้ายของรอบนี้เนาะครับ ของคืนนี้ เอา กู้มาถึงหลังที่สองครับ ถืกปลากดทั้งปลาดุกนี่ ปลากดทั้งปลาดุก โอ้ ปลากดครับ ปลากด เดี๋ยว แต้มแรกครับ แต้มแรกของรอบกู้ครับ ปลากดเนาะครับ
คลิปแรกเลย
เอา เอา เก็บ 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 หลังนี้เห็นดึงอยู่ครับ ดึงอยู่ครับ เอา ของอยู่ ของอยู่ เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ เป็นปลาดุกครับ เป็นปลาดุก ปลาดุก ครับ เอา เดี๋ยวขึ้นมากันครับ ครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก พอได้ลาบอยู่แล้วครับ ตกไข่อยู่ เอา ตกไข่อยู่ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้ถืออีกแล้วครับถืออีกแล้ว หมูบเลยหมูบเลยหมูบเลย เอา ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอเดี๋ยว จับตัวเลย เดี๋ยวมันหลุดพอดี นี่ครับ ปลาช่อนโอ้ ตัวไข่อยู่ครับเอา โอ้เกือบมันบ่จับเอาตัวว่างั้น จับได้แล้วหลุดเลย เอาเก็บครับเก็บ หลังนี้ถืออีกแล้วครับนี่ ถืออีกแล้วปลาคอครับปลาคอครับ เป็นปลาคอน้อย ก็บ่น้อยปานใด พอปนอยู่ครับเนี่ย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาขึ้นมา ขึ้นมาก่อน เป็นปลาช่อนปลาช่อน ครับพี่น้องครับโอ้ยเอา เก็บเก็บเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยไป เก็บครับเก็บ หลังนี้หมูเลยครับ หมูเลย โอ้อยู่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 ครับอยู่ มากัน เมื่อกี้ดึงอยู่ครับโอ้นี่ครับเห็นตัวแล้วครับ ตัวแล้วเห็นตัวแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาเลย รุ่นเดียวกันเด้อพี่น้องไง ปลาคอน้อยก็บ่น้อยปานใดแล้วพอได้ทำน้ำพริก คือเพิ่นว่าหั่นนะ เอา นี่ครับ ตัว บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยปานใดดอก เอาสะสมแต้มไป สะสมแต้มไปนะครับ เอาเก็บครับเก็บ นี่นะครับ เก็บเลย หลังนี้ถือปลากดครับ <coughs> ปลากดหน่อยปลากดหน่อยนี่ เห็นไหมครับนะ <laughs> ปลากดเอา โอ้ มันตัวหน่อยจ้ะ ว่ามันสิได้ปล่อยมันซะติ เนาะ ตัวหน่อยตัวนี้ปวด เอาเดี๋ยวสิปลดมันครับ ปล่อยมันซะหน่อย ตัวน้อยโพด เอา ผลงานของการใส่เบ็ดรอบนี้ครับ เอาซ้ำเขียวนี่ 4 ขีดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกัน เอาทายเบิ่งกันนะพี่น้อง มันสิได้จักขีด <laughs> เอา สิได้จักโล มาเบิ่ง นี่ตาชั่ง เทิงหมด 3 โล 2 ขีด หักออก 4 ขีด ก็สิเหลืออยู่ 2 โล 8 เนาะครับ 2 โล 8 ขีด เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ได้ 2 โล 8 ขีดเนาะครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะ บ่ได้หลาย แต่ว่าก็ได้พอได้อยู่ได้กินครับ มีปลาค่อตัวงามอยู่ตัวหนึ่ง ปลาค่อ ปลาดุกก็หลายตัวอยู่ครับ ปลาค่อ เอา นี่คือผลสรุปใส่เบ็ดเที่ยวนี้เนาะครับเนาะ คงสิลากันโดยคลิปไปอันนี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ พบกันในคลิปหน้า ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณ FC ที่ติดตามเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ